สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจและแฟน Udomsuk Intergroup channel นะครับพบผมอีกครั้งนะฮะโกช่างกลนะฮะก็วันนี้ยังอยู่ใน playlist เรื่องเล่าในรั้วช่างกลนะฮะและคลิปนี้ เป็นคลิปหนึ่งที่ตั้งใจจะจัดให้สำหรับเพื่อนๆนะฮะ ชาวช่างกลบุรณพลศิษย์เก่าสายหนึ่งสองเก้านะฮะภาคเช้าที่เคยเรียนร่วมกันมา พอหลังจากก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปเผยแพร่ออกไปนะฮะก็มีเพื่อนเก่าๆหลายคนที่ไม่ได้เจอกันยี่สิบกว่าปีแล้วอะฮะก็ติดต่อเข้ามาหลายท่านนะฮะก็ทำให้เราหวนรำลึกคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆนะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณคือเพื่อนๆศิษย์เก่าที่น้องๆช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ก็ดีแล้วก็เทคโนโลยีดุสิตก็ดีมีทักเข้ามาหลายคนนะฮะก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยเช่นกันนะฮะก็วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ผมจะขอพาเพื่อนๆนะฮะย้อนกลับไทม์ไลน์ไปนั่งรถสายหนึ่งสองเก้ากันนะฮะเอ่ออย่างที่รู้กันว่าผมนั้นสมัยเรียนผมเรียนอยู่ที่ช่างกลบุรณพลแต่ว่าบ้านผมนั้นอยู่รามอินทรานะฮะก็ โดยส่วนตัวสามารถไปกลับได้ทั้งสองทางระหว่างสายสองศูนย์เจ็ดและหนึ่งสองเก้านะฮะก็ บ่อยครั้งที่ผมกลับแล้วก็ไปกับหนึ่งสองเก้านะฮะก็มีรุ่นน้องท่านหนึ่งนะฮะที่บ้านอยู่กมหกนะฮะกองบิน ก็ ก็คือกรนะฮะกรหนึ่งสองเก้าช่างกลบุรณพลรุ่นสิบแปดบ้านอยู่กมหกนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมเป็นคนเอากรมาจากเทคโนโลยีดุสิตย้ายเข้ามาเรียนที่ช่างกลบุรณพลนะฮะด้วยกัน แล้วก็บ่อยครั้งที่ไปโรงเรียนและกลับด้วยกัน ก็ในวันนี้ก็จะขอพาเพื่อนๆนั่งรถหนึ่งสองเก้าเท้าความนิดนึง สายหนึ่งสองเก้าเนี่ยอู่มีสองอู่นะฮะ อู่แรกเลยคืออู่ที่บางเขนตรงวัดพระศรีนะฮะก็เริ่มแรกทีเดียวเลยผมกรต้อมสามคนเนี่ย ต้อมก็เป็นบูคนหนึ่งที่อยู่กมสองนะฮะแล้วก็กรอยู่กมหกผมก็อยู่กมแปดช่วงนั้นก็บ่อยครั้งที่ผมไปเรียนพร้อมกรเพราะกรจะนั่งรอช่วงหกโมงเช้านะฮะแล้วผมก็จะออกจากบ้านตีห้าฝ่านั่งรถมาแล้วก็ตะโกนเรียกกรให้ขึ้นยี่สิบหกมาด้วยกันคันเดียวกันนะฮะเราก็จะนัดกันอย่างนั้นช่วงเช้าๆนะฮะบ่อยครั้งก็ ก่อนที่จะไป ในเคสที่จะเล่าถึงเนี่ยเท้าความว่าเริ่มแรกทีเดียวเลยพวกเราสามคนนะฮะกรต้อมแล้วก็ผมช่วงนั้นคือเรา นัดกันไปขึ้นรถเมล์คือผมนั่งยี่สิบหกไปรับกร ไปด้วยกันแล้วก็ลงที่บางเขนเพื่อที่ต่อรถอู่หนึ่งสองเก้าใหญ่นะฮะแล้วก็รอต้อมกับรอเพื่อนๆมานะฮะช่วงนั้นก็เป็นช่วงวัยรุ่นนะฮะก็มีความสนุกแล้วก็ความคิดแบบเด็กๆนะฮะพวกเราก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าตอนเรียนบูนั้นโจทย์เยอะนะฮะก็มีอยู่วันหนึ่งไอ้เจ้าต้อมนะฮะต้อมกมสองก็มี ไปซื้อนะฮะซื้อนิ้วมือสองมาสภาพโบราณเก่าเก็บมากซึ่งตัวมันเองนั้นไอ้เจ้าต้อมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นสามแปดมันเนี่ยเอาไปโรงเรียนแต่ว่ามันไม่มีลูกผมก็ ช่วงความที่เป็นวัยรุ่นนะขโมยลูกพ่อไปของจุดสามแปดไป ก็วันนั้นไอ้เจ้าต้อมก็หยิบมาโชว์กันผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า ตกใจกับสภาพนะไม่คิดว่ามันจะเป็นปืนจริงเพราะว่า เปิดมาลูกโม่หลุด <laughs> แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้ ก็ดูสภาพเลยก็ ก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะยิงได้อะครั้งแรกที่เจ้าต้อมเอามาไอ้กอนต้อมก็โชว์ผมอยากให้โกโกเนี่ยเนี่ยมีเราก็นัดกันวันรุ่งขึ้นไปอู่นั้นปั๊บ ก็ผมก็ลูกไปยัดดู ยัดเท่าไหร่ก็ยัดไม่เข้าจนมาโตถึงได้รู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่สามแปดมันคือจุดสามสอง นะฮะก็ในวันนั้น เท้าฟาร์มก่อนวันนั้นที่อู่หนึ่งสองเก้าใหญ่ตรงวัดพระศรีบางเขน ก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งในวันที่เอาที่เจ้าต้อมเอาปืนไปนั่นแหละแล้วผมเอาลูกไปลองใส่ในห้องน้ำใส่ไม่ได้ พอเดินออกมานอกห้องน้ำปุ๊บไอ้เจ้ากรเดินมาสะกิดเฮ้ยโกโกใช่เปล่าใช่เปล่าชี้บนรถเราก็ดูไปฟ้าบ ก็เป็นเสื้อสีเทานะฮะก็เออเป็นพี่สถาบันหนึ่งใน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 ยุคนั้นของเราที่เป็นโจทย์กันอยู่นะฮะก็ ก็ลังเลแต่คิดว่าน่าจะใช่ก็สรุปว่าขึ้นไปบนรถเมล์กันสามคนเราก็มีกรผมต้อมสามคน ขึ้นไปถึงพอไปดูที่กระเป๋าเสื้อก็ชัดเลยนะฮะวันนั้นก็มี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 เล่นกันไปตามตามภาษาวัยรุ่นช่วงนั้นนะฮะก็วันนั้นเราเราได้เขา คือต้อมเปิดไอ้เจ้ากรเปิดก่อนแล้วผมก็เป็นคนใส่ที่เหลือกันก็ พักใหญ่จนนายตรวจขึ้นมาก็โวยวายขึ้นมาบนรถวันนั้นนี่ผมจำได้ดีเพราะว่าก่อนหน้านะคุณแม่เพิ่งซื้อรองเท้า Converse สีขาวให้ของใหม่เลย ก็เล่นแล้วพอนายตรวจมาก็แบบด้วยความตกใจไอ้เจ้าก่อนเจ้าต้อมก็วิ่งไปก่อนผมอยู่บนรถใส่กับเขาอยู่สักแป๊บหนึ่งนายตรวจมาล็อกคอหลังผมปุ๊บผมก็สะบัดหลุดแล้วก็โดดลงรถมารองเท้าหลุดแล้วก็วิ่งข้ามฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนะฮะ เพราะว่าอู่เนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียววัดพระศรีก็วิ่งข้ามฝั่งไปไอ้เจ้าก่อนเจ้าต้อมก็ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็และสักแป๊บหนึ่งอ่ะก็มีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจมาแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปอีกอีกป้ายรถเมล์หนึ่งเลย ก็ก็ยอมรับว่าสนุกนะวันนั้น หลังจากวันนั้นในวันนั้นเองอ่ะเราก็โดดโดดเรียนกันสรุปว่าก็ไปแหล่งพักพิงนะช่วงช่วงเช้าของบูเช้าสมัยก่อนตอนรุ่นที่ผมเรียนปีสามหก สามเจ็ด สามแปดนี่ส่วนใหญ่จะโดดอยู่ไม่ไกลนะใกล้ๆเซ็นทรัลนะฮะก็เราก็โดดกันไปบ้านอิงอิงนี่เป็นเพื่อนที่เรียนโรงเรียนสันติราษฎร์นะฮะแต่ช่วงแรกๆอะอิงเรียน พาณิชการดุสิตไอ้เจ้าบ้านของอิงเนี่ยมันอยู่ติดกับพาณิชย์สันติราษฎร์ ก็ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆแฟนเพจที่ฟังและเคยดูและถ้าเรียนโรงเรียนสันติราษฎร์น่ะจะต้องเคยเห็นบูเช้าไปเดินอยู่โรงเรียนนี้บ่อยก็คือผมกรต้อมสามคนพอเมื่อไหร่ที่เราคิดจะโดดเรียนภาคเช้าและเรานั่งหนึ่งสองเก้าบ่อยครั้งที่เราไปสิงสถิตอยู่บ้านอิง ไอ้เจ้าอิงกับผมนี่ก็จริงๆกับพวกเราก็สนิทกันเยอะนะเพราะว่าจริงๆผมรู้จักอิงครั้งแรกตั้งแต่อิงเรียนที่พาณิชการดุสิต และอิงก็ย้ายมา สันติราษฎร์เพราะบ้านอยู่ติดรั้วเลย แล้วตอนหลังสุดเท่าที่รู้ก็คืออิงก็ไปอยู่พาณิชย์กรุงเทพนะฮะก็ก็เป็นหนึ่ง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 ในเพื่อนเพื่อนต่าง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 เพศก็ <laughs> คืออิงเป็นผู้หญิงนะฮะก็ เป็นที่สิงสถิตของพวกเรา ก็ไหนๆคุยถึงเรื่องนี้แล้ว ก็มีอยู่วันหนึ่งผมออกมาเราก็คิดว่าจะไปรอเพื่อนๆภาคเช้ากลับมาที่เซ็นทรัลแล้วก็เจอกับรุ่นพี่ภาคค่ำนะฮะที่เซ็นทรัลหลังจากที่โดดเรียนอยู่บ้านอิงแล้วก็กินเหล้ากันอะไรกันก็ออกมา ช่วงนั้นก็ประมาณสักผมเข้าใจว่าน่าจะ ประมาณบ่ายโมงหรือเที่ยงฝ่าๆเนี่ยประมาณนั้นนะฮะก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ก็ในวันนั้นก็มีพี่ๆนะฮะโรงเรียนอินทรอาชีวะนั่งรถสามเก้ามาเลยเข้าใจว่าพี่น่าจะเรียนภาคบ่ายนะฮะหรือพักภาคค่ำของอินนี่แหละก็คือนั่งมาสามคน นั่งมาผ่านหน้าสันติราษฎร์เลยวันนั้นก็มีผมมีต้อมมีกรอยู่สามคนคราวนั้นพี่ที่อินนั้นก็มีสามคนเหมือนกัน นะฮะก็เจอกันปุ๊บมองปั๊บ ก็เฮ้ยเอาเปล่าแบบต่างคนต่างประมาณเนี้ยท้าทายกันแต่ว่าผมเห็นอยู่แล้วไอ้เจ้าต้อมบอกให้โกโกพ่องอยู่พ่องอยู่นั่นก็หันไปดูก็มีตำรวจนะโบกอยู่หน้าโรงเรียนพาณิชการสันติราษฎร์ มีสองท่านด้วยซ้ำนะตำรวจจราจรวันนั้น แต่พี่อินนี่ก็ต้องยอมรับใจใจพี่เขานะก็คือ เราบอกเอาเปล่าเขาบอกให้เอาเปล่าแล้วก็ไอ้ต้อมก็ชี้ไปพ่องอยู่นั่นพ่องอยู่นั่นสักแป๊บหนึ่งเราก็ขวักมือเรียก ไอพี่อินนี่ต้องยอมรับนะเขามาสามได้ใจเขาก็แน่นะฮะเราก็สามเขาก็เดินลงมานะเดินลงมาหาเราเลย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันก็คล้องคอกอดคอปั๊บไปที่ป้ายรถเมล์ไปโชว์ของ เพราะตอนนั้นจำได้ว่าช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราสามคนไอ้เจ้าต้อมเขามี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 อาวุธหนักมีลูกซองไทยประดิษฐ์ช่วงนั้นกำลังเพิ่งซื้อข่าวโบ๊ะมาโชว์พี่อินแต่พี่อินเขาบอกกูก็มีกูก็มีแล้วเราก็แบบกอดคอมาแล้วก็ชักให้เขาดูเขาบอกเขาก็มีแต่ก็แค่แบบ มันก็เป็นความทรงใจความประทับใจของลูกผู้ชายนะคือวันนั้นผมรู้อยู่แล้วว่ามันมันเล่นกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมีตำรวจอยู่แล้วกอดคอเขาปุ๊บเขาก็เดินลงมาแล้วก็พาไปหลังป้ายตรงป้ายรถเมล์อ่ะแล้วก็ชักให้ดูเรามีอะไรแต่อินเขาบอกให้กูก็มีกูก็มีเดี๋ยวเจอกันปุ๊บแล้วเราก็ส่งเขาขึ้นสามเก้าไป ตำรวจก็มองว่าเอ๊ะไอ้สองสามไอ้พวกนี้มันทำอะไรกัน ก็ ต้องยอมรับนะถ้าวันนั้นไม่มีพี่ตำรวจก็คงมีได้มีเสีย และจริงๆเราน่าจะเป็นฝ่ายเสียด้วยเพราะเขานั่งรถมาแต่เราอะจีบสาวหรือแซวผู้หญิงอยู่ป้ายรถเมล์ไม่ทันได้เห็นถ้าวันนั้นเขาใส่มาก่อนก็คงจะก็คงจะไม่ได้มีวันนี้นะก็ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ประทับใจในวันหนึ่งนะของของพวกเราในหนึ่งสองเก้าที่ผมกับต้อมแล้วก็กรสามคนสมัยนั้นนะฮะ แล้วก็เอ่ออย่างที่เคยบอกว่าผมเคยเล่นกับพี่ๆในอู่หนึ่งสองเก้าใหญ่บางเขนไว้นะฮะก็วันแรกที่เราเล่นเราได้เขาหลังจากนั้นเจ้ากรเจ้าต้อมก็เอ่อเป็นฝ่ายพลาดพลั้งนะให้เขาที่อู่เขาก็ เอ่อแต่ไม่ไม่ขอเอ่ยนามนะพี่ว่าเป็นพี่สถาบันไหนนะก็อยู่หนึ่งสองเก้าวัดพระศรีอ่ะ ตอนเช้าผมได้เล่นไปครั้งหนึ่งวันหนึ่งหลังจากนั้นอีกสามวันผมโดยส่วนตัวมักจะมีเซนส์ถ้าเมื่อไหร่เราไปหนึ่งสองเก้ามีปะทะวันรุ่งขึ้นผมจะไปสองศูนย์เจ็ดแล้วถ้ากลับสองศูนย์เจ็ดมีปะทะผมก็จะกลับหนึ่งสองเก้านั้นเป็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 นกิจวัตรสมัยผมเรียนตอนนั้นนะฮะก็ส่วนใหญ่เราก็ต้องรู้หลบเป็นหลีกนะฮะในในส่วนตัวแต่ระหว่างเจ้ากรกับเจ้าต้อมเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่นะจะชอบไปหนึ่งสองเก้ามากกว่า เลยคือวันนั้นที่เราเล่นเล่นเล่นไปที่อู่แล้วอาจจะได้ใจวันรุ่งขึ้นไปอีกแต่พี่เขาก็เตรียมการมาดีเลยนะครับเท่าที่ถามกรกับต้อมก็คือว่า เอาเอาเอาปืนมาขู่แล้วก็ได้เสื้อโรงเรียนเราไปและกรกรก็วันนั้นโดนไปเยอะเหมือนกันนะฮะก็ก็ถือว่าเจ้ากันไปเราก็ไม่ได้ไปตามเอาคืนหรืออะไรเพราะเราทำเขาก่อนเขาก็มาทำเรากลับก็ก็ถือว่าจบกันด้วยดีในวันนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะแต่หลังจากนั้นมาพวกเราสามคนนะฮะในช่วงนั้นไอ้เจ้าป๋องยังไม่มาเรียนป๋องนี่มันมาปีสามเจ็ดปีสามหกภาคเช้านี่จะมีผมมีกรและเทอมสองก็มีต้อมนะฮะก็ ย้อนมาถึงเทอมสอง หลังจากที่เรามีเหตุ ทำเขาและเขาทำเราที่อู่บางเขนใหญ่นะหนึ่งสองเก้าเราก็ตัดสินใจแล้วว่าไม่ไปเดินแล้วหนึ่งสองเก้านั้นไปเดินหนึ่งสองเก้าที่อยู่ข้างรั้วมหาลัยเกษตรนะฮะก็วันนี้จะอยากจะเล่าถึงเหตุการณ์นี้เพราะว่ามี พี่น้องศิษย์เก่าช่างกลบุรณพลอยู่ในเหตุการณ์นี้หลายคนและเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ พวกเราหลายคนโดนโกนหัวหลังจากวันนั้นนะฮะก็เริ่มด้วยตอนเช้าเลยก็ ก่อนหน้านี้ตอนเย็นก็นัดกันแล้วแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปขึ้นหนึ่งสองเก้าที่มหาลัยเกษตร นะฮะตรงมหาลัยเกษตรเนี่ยจะมีอู่หนึ่งสองเก้าเหมือนกัน เป็นอีกอู่หนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งจะจอดอยู่ฝั่งถนนตรงข้ามมหาลัยเกษตร ก็วันนั้นก็ ต้อมกับกรก็นั่งรถไปก่อนผมก็ตามไปทีหลังนะฮะก็ไปถึงปุ๊บก็เจอแล้วเจอต้อมกร วันนั้นเป็นวันที่เหมือนวันรวมญาติหนึ่งสองเก้าเช้าจริงๆนะฮะเพราะมันมันประจวบประจวบเหมาะมากเลย ก็มีเจ้าหัวหัวภาคเช้านะฮะรุ่นสิบแปดห้องเดียวกับไอ้เจ้ากรก็อยู่ด้วยแล้วก็มีดันเด้ฮันเบะ แล้วก็มีเอกกาวนะฮะแล้วก็ไอเอกอีกคนหนึ่งเอกพาณิชย์กรุงเทพเพราะมันเรียนเรียนปีสามหกจบแล้วมันก็ไปเรียนพาณิชย์กรุงเทพต่อก็คือย้ายไปเรียนพาณิชย์กรุงเทพต่อหลังจากเอ่อหลังหลังตามตามไปหลังจากที่กบไปก่อนนะฮะวันนั้นรู้สึกอยู่กันแล้วก็มีตุ้ยตุ้ยหนึ่งสองเก้าก็อยู่ผมว่าวันนั้นนี่มี เจ็ดแปด คนมีนะเป็นวันที่สนุกมากอยากจะเล่าเท้าความวันนี้มากเลยก็เลย คลิปนี้เป็นเป็นคลิปที่จัดให้เพื่อน ที่มีทักทายกันผมไม่มีวันลืมแต่ละวันที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นช่วงช่วงสมัยเรียนนะฮะและก็เหตุการณ์นี้ก็เป็นวันที่ประทับใจมากเท้าความนิดนึงส่วนใหญ่ช่างกลบุรณพนธ์เนี่ยกับโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย จะไม่ค่อยได้เล่นกัน จะมีแซวๆเพราะโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์รุ่นนั้นนะครับคือสาวๆน่ารักจริงยอมรับว่าเด็กเขาน่ารักนะฮะแล้วผู้ชายก็ก็ประมาณนึง แต่วันนั้นนะมันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้คือผมว่านั่งไปถึงก็นั่งกินโจ๊กกันนะสองสามคนแล้วไอ้ต้อมเนี่ยมันกินข้าวเสร็จแล้วก็ชวนไอ้หัวดันเด้ฮันเบะสี่คน ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามคือมันยังไม่นั่งรถหนึ่งสองเก้าหรอกไปไปดักแซวเด็กไทยวิจิตรศิลป์เพราะว่ามันจะโหรถเมล์กันมาเรื่อยๆเลยแล้ววันนั้นเป็นเป็นวันที่ เป็นวันที่เจอเด็กไทยวิจิตรศิลป์มากันแบบเต็มเต็มรถบ่อยหลายคัน ก็ผ่านไปคันสองคันแรกก็ไม่มีอะไรไอ้สายไอ้สี่คนนั่นก็ก็ไปแหย่เขาเล่นเขาแล้วก็มีกรีดการ์ดมีอะไรกันไปมีเสียงหินโป๊กเป๊ะโป๊กเป๊ะกันนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะก็ผมกินข้าวเสร็จกำลังจ่ายเงินสักแป๊บหนึ่งพี่เขามาปิ้นเลยนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถเมล์สายอะไรแต่ก็คือไทยวิจิตรศิลป์นะทั้งรถและเตรียมการมาดีคือทันทีที่เห็นบูเรานั่งกินข้าวฝั่งนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งมีอีกสี่คนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะฮะรั้วที่ติดกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ ก็วันนั้นก็ไอ้หัวไอ้ต้อมดันเด้ฮันเบะก็แซวตามปกติเพราะมีมีของมีโชว์เพราะวันนั้นนี่เราเราเตรียมการไปดีเรามีระเบิดขวดไปสองขวดด้วยซ้ำนะฮะก็เดี๋ยวเท้าความนิดนึงระเบิดขวดของพวกเราสมัยที่ผมเรียนเนี่ย คือเน้นดัง ไม่มีไม่มีหัวน็อตไม่มีอะไรที่มันไอ้นี่เท่าไหร่คือเราซื้อแต่แก๊ปมาแกะกับทรายนะและก็กวดเพราะว่าเรารู้อยู่เราต้องการความดังแต่ไม่ได้ต้องการให้มีชาวบ้านเดือดร้อนนะช่วงนั้นก็เรามีทำไปสองลูกจำได้ดีเลยก็ในตอนในตอนที่รถมาจอดเนี่ย ไอ้เจ้าหัวเจ้าเจ้าต้อมฮันเบะดันเด้ก็เฮ้ยนู่นนี่บูเอาเปล่าสรุปว่ามันเอาแล้วไทยวิจิตรศิลป์คันนั้นพี่พี่ไทยวิจิตรเขาเอาเขาก็แบบคือเขาเตรียมความมาดีผมเห็นแล้วเขาชูมงชูมีดมาข้างรถเลยนะฮะสักแป๊บหนึ่งเขาก็มันฝั่งเขาว่าเยอะกว่าเพราะเขาโหนมาปิ้นเลยไอ้เจ้าสี่คนนั้นก็วิ่งข้ามมาฝั่งเรามามาฝั่งอู่นะฮะและไอ้ต้อมกับผมก็อยู่กันตรงนั้นแหละอยู่กันในเหตุการณ์กำลังกินข้าวเพิ่งจ่ายตังค์เสร็จไอ้ก็ไอ้ต้อมไก่กรเขาก็แบบเฮ้ยโกเอาของของปุ๊บ ก็จำได้ว่าโยนไปสองลูกไอ้เจ้ากรโยนลูกหนึ่งแล้วอีกเพื่อนคนโยนอีกลูกหนึ่งแต่ว่ามันดังลูกเดียว พอดังเสร็จทุกคนก็หมอบลง ไทยวิจิตรก็คงจะตกกระจายอ่ะเพราะเสียงมันดังตูมนะฮะแล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยแหละมันก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาเลยไอ้เจ้าตอมบอกให้พ่อมาทุกคนก็วิ่งเข้าไปในซอยที่มันอยู่ข้างๆกับอู่นะฮะข้างๆกับอู่จะมีซอยเข้าเป็นหมู่บ้านดีๆหมู่บ้านหนึ่งเลยแหละนะฮะแล้วก็วิ่งกระจายหายเข้าไป ก็สักพักหนึ่งอะผมดูแล้วอ่ะพี่ตำรวจแล้วขับรถออกไปไม่มีอะไรแล้วก็ค่อยๆเดินออกมา และเอกนะเอกเอกเรามีสองคนนะตอนนั้นมีเอกกาวกับเอกหล่อพาณิชย์กรุงเทพไอ้เจ้าสองคนนี้ไปคุยขยะ คุยเอาขวดกระทิงแดงขวดลิโพก็รู้สึกเก็บไปได้หลายสิบขวดนะผมว่ายี่สิบขวดมีนะเตรียมไปทำเป็นแบบคือ กะว่าจะไปเล่นคืนไปแหย่เขาคืนที่หน้าไทยวิจิตรศิลป์เราก็โอเควันนั้นก็ ก็สนุกดีเราก็โอเคเตรียมตัวมีขวดไปเพียบใส่ใส่ใส่ถุงพลาสติกสองถุงว่ามีขวดกระทิงแดงเปล่าอยู่ข้างในหลายขวดแต่เบิดขวดใช้ไปแล้วนะฮะก็เราก็นั่งรถหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้าก็วนยูเทิร์นกลับไปอ่ากลับไป ก็ ระหว่างทางก็มีมีโรงเรียนนู่นโรงเรียนนี้ก็แซวกันธรรมดาก็ไม่ไม่ได้เหตุการณ์ใหญ่โตอะไร แล้วพอเวลาจะใกล้ๆถึงไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยมันจะมีร้านกินข้าวอยู่ข้างหน้าไทยวิจิตรเนี่ยถ้าเรานั่งรถหนึ่งสองเก้าไปเซ็นทรัลหรือไปโรงเรียนอ่ะไทยวิจิตรศิลป์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฮะไอ้ฝั่งตรงข้ามไทยวิจิตรศิลป์จะมีร้านผมรู้สึกว่าจะเป็นร้านข้าวมันไก่หรือร้านข้าวหมูแดงผมจำไม่ค่อยได้นะฮะไอ้ร้านเนี้ยน้องพี่ๆที่ไทยวิจิตรศิลป์เขาจะนั่งทานข้าวอยู่เยอะ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราก็จะแย่ๆเขาก็ทิ้งแดงเฟี้ยงอะไรเงี้ยแบบเล่นๆในสมัยนั้นนะฮะ ก็วันนั้นผมก็รู้ละไอ้เจ้าฮันเบะกับพวกไอ้ คุยก็บอกว่าเฮ้ย ข้างหน้าไทยวิข้างหน้าไทยวิ นะพวกมันก็นั่งกันอยู่แบบตรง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 บันไดบันไดส่วนผมอะนั่งริมฝั่งนี้ไอ้กรก็อยู่ฝั่งผมเนี่ยไอ้กรต้อมผมก็หันไปไทยวิวันนั้นนี่เป็นวันที่เขามาต้อนรับเราเลยนะครับ แล้วแปลกมากปกติหน้าไทยวิตอนเช้าเนี่ยมันจะมีแต่ไทยวิแต่วันนั้นมีพี่ๆเทคโนโลยีประชาชื่นอยู่กันหลายคน นะ ใส่ช็อปสีดำหล่อมาเลยตอนนั้น <laughs> ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ไอเราก็เฮ้ยฝั่งมือเรียกคือเห็นเป็นพี่ชื่นแล้วก็กับพี่เทวีอยู่ด้วยกันก็แบบแซวธรรมดาไม่มีอะไรก็เรียก โอ้โหสักแป๊บหนึ่งมาจริง ฝั่งตรงข้ามนี่ผมรู้สึกว่าวันนั้นไทยวิจิตรศิลป์นี่เขาน่าจะรอต้อนรับบูเลยนะ ผมว่า รวมรวมร้อยอ่ะสองฝั่งนะได้ร้อยแน่นอน ไอ้เจ้าหัวเจ้าเอกตุ้ยเนี่ยดันเด้ฮันเบะมันอยู่ฝั่งประตูบรรยากาศเล่นกับฝั่งนี้ฮะไอ้ผมไอ้กอนจะต้องเห็นแล้วมันมีชื่นอยู่ฝั่งนู้นพี่ชื่นเขาอยู่กับไทยวิเพียบเลย เราก็ฝากมือเรียกสักแป๊บหนึ่งมาเลย จำนวนหินจำนวนคนแล้วก็ ต้องยอมรับว่าสมัยผมเรียน สามสี่ ปีภาคเช้านะแต่ละโรงเรียนเนี่ย จะก้อนเล็กๆแต่ไอหินที่หน้าไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยโอ้โหไม่ก้อนใหญ่จริงๆเป็นบล็อกตัวหนอนอย่างนี้ <laughs> คือวันนั้นเนี่ยทันทีเหมือนแบบเหมือนกันแบบว่า speed มาอย่างไวครั้งแรกเลยเราฝักมือเรียกเขาเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนยังไม่คิดว่าไวขนาดนั้นนะ เราฝักมือเรียกปุ๊บไอ้ฝั่งที่เดิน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 เนี่ยมันวิ่งปาดกันเข้ามาหารถหนึ่งสองเก้า คือไม่ทันตั้งตัวเลยไม่คิดว่าจะเยอะจะอะไรขนาดนั้น วันนั้นนี่เป็นวันที่ ยอมรับว่าสุดๆนะเพราะว่า ของเรานี่แค่ไม่ได้ทันลงไปเลยมันทั้งหินทั้งอะไรไอ้ไอ้ขวดกระทิงแดงที่เตรียมมารู้สึกเท่าที่ถามไอ้เอกนะเฟี้ยงได้ไม่กี่ขวดส่วนใหญ่จะโดนหินเฟี้ยงกลับมาแล้วมันโอ้โหหินมันก้อนใหญ่จริงๆหน้าไทยวิจิตรศิลป์วันนั้น เยอะมากกระจกเนี่ยรอบคันแตกละเอียด แล้วผมตอนที่นั่งอยู่อ่ะมันมีน้องๆอยู่น่าจะอยู่โรงเรียนเอ่อโรงเรียนหอวัง เราก็เห็นเป็นเด็กอ่ะก็เอามือไป ปกหัวเขาให้ให้มันก้มลงไปใต้เบาะเพราะหินมันเยอะ ตอนวันนั้นนะผมเข้าใจว่าป้าป้าพี่ๆที่นั่งอยู่บนรถนี่หัวแตกไปเยอะนะฮะ แบบ ชุดใหญ่อ่ะเป็นหาฝนเลยแบบแล้วมันก้อนไม่ใช่ก้อนเล็กอ่ะปกตินี่เราจะโดนที่แยกลำสาลีหรือที่ที่อื่นมานี่จะก้อนไม่ใหญ่แต่วันนั้นมันก้อนใหญ่มากเลยมันเป็นบล็อกตัวหนอนนะเข้าใจว่าหลายก้อนเป็นบล็อกตัวหนอนกระจกหลังทั้งกระจกของรถเมล์หนึ่งสองเก้าเนี่ยมันแตกไปตั้งแต่สองก้อนแรกและกระจกข้างที่เหลือก็ไปหมด คือมันเยอะมันแบบไม่สามารถจะจะโผล่หัวออกนอกหน้าต่างหรือไปด่าไปทำอะไรไม่มีทางเลยวันนั้นก็มีเจ้าหัว ก็โดนไปตอนแรกผมเข้าใจว่าหัวแตกสรุปว่าคางแตกแล้วก็ไอเอกก็โดนไอต้อมก็โดนโดนกันทุกคนวันนั้นนะฮะสักพักหนึ่งอ่ะพอหมดเสียงหินปุ้ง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 เราก็แบบ คือตอนนั้นยอมรับเลยนะว่าหัวนี่ก้มไปอยู่ใต้เบาะกับดึงหัวของเด็กน้อยเอ่อเด็กนักเรียนมัธยมต้นนะที่โรงเรียนอยู่โรงเรียนหอวังให้มันก้มหัวดันเข้าไปอยู่ใต้เบาะเพราะว่าถ้าไม่อยู่ใต้เบาะเนี่ยผมว่าหัวแตกแน่นอนขนาดวันนั้นนี่ยังโดนในกลางหลังเลยนะฮะก้อนใหญ่จริงๆแล้วมันเยอะแล้วมันมันไม่ได้แค่เฟี้ยงก้อนสองก้อน ผมว่าหินอยู่บนรถเป็นร้อย คือกระจกแตกละเอียดรถหยุดปั๊บ หันไปดูเพื่อนหัวคางเลือดอาบไอ้ก้อนไอ้ต้อมแต่ละคนมีแผลทั้งตัว แล้วเราก็บอกเฮ้ยลงไอ้หัวบอกลงก็ลงลงลงเราก็ลงไปปุ๊บไทยน้องๆพี่ๆไทยวิจิตรฝั่งนั้นนะก็วิ่งข้ามไปฝั่งโรงเรียนนะฮะพวกเราทั้งหมดวันนั้นรู้สึกก็ลงหมดทุกคนลงถนนปุ๊บแล้วก็วิ่งข้ามไปฝั่งโรงเรียนไทยวิจิตรวิ่งเข้าไปในซอยเลยก็วิ่งไล่กันเข้าไป ทั้งรถเรามีวันนั้นรู้สึกมีไดย่าอยู่กับหัวตัดรวมแล้วสี่สามเล่มนะฮะนอกนั้นก็เป็นหินที่มันเฟี้ยงเราก็เฟี้ยง วิ่งเข้าไปจะไปถึงหน้าประตูโรงเรียนเลยเกือบจะถึงแล้ววิ่งเข้าไปในซอยสักแป๊บหนึ่งไวมากเป็นรถพี่ตำรวจสนพหลขับกระบะมาเลยกับรู้สึกสองคันอ่าแววแววปื๊ดแล้วก็แบบแล้วก็รีบลงมาให้เราอ่ะนั่งอยู่กับที่แล้วถอดเสื้อ แล้วเราก็ไปฟ้องนานะเนี่ยมันเฟี้ยงผมหัวแตกไอ้ไอ้เจ้าหัวก็ไปพูดประมาณนั้นนะฮะเนี่ยเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันเฟี้ยงผมนู่นนี้ไอ้พี่ตำรวจมันก็ไม่สนใจ จับถอดเสื้อนั่งอยู่แล้วก็หัวเลือดอาบอยู่เนี่ย สักแป๊บหนึ่งไอ้รถหนึ่งสองเก้าคันที่เรานั่งมาเขาขับวนมาอ่าวนรถมารับหน้าปากซอยโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์แล้วพี่ตำรวจบอกพวกมึงอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็มีรถปอติ๊กตึงมาเอาเจ้าหัวไปส่งโรงพยาบาล เปาโลรู้สึกเรามีสองคนหัวคางแตกไก่คนหัวแตกผมจำชื่อไม่ได้นะครับเพราะมันก็นานแล้วยี่สิบกว่าปีแต่ว่ามันอยู่ในความทรงจำอะไอเหตุการณ์วันนั้น ยังสนุกยังยัง มันก็แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะในบรรดาพี่ๆพี่น้องเรานะโดยเฉพาะภาคค่ำสายหนึ่งสองเก้าเนี่ยพี่ทุกคนนี่ ค่อนข้างจะเป็นพี่ๆที่ดีเลยนะฮะก็วันนั้นมีพี่ที่บ้านแกอยู่ในมหาลัยเกษตรอะ แป๊บเดียวเข้าใจว่าไอ้ฮันเบะอะน่าจะโทรบอกผมไม่รู้แกขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่ช็อปภาคค่ำมาเลย อ่าไอเราก็นั่งรถเมล์หนึ่งสองเก้าคันนั้นอะคันที่ไม่เหลือกระจกละเละไปทั้งคันแล้วพี่บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไป ตอนตอนแกขับมอเตอร์ไซค์มาพี่ตำรวจยังบอกไอ้นี่เกี่ยวป่ะแก แล้วพี่ก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาดูน้องๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมยังจำได้เลยพี่ผมน่ารักพี่เขาดี อ่าแล้วรถไอ้หนึ่งสองเก้าเราขึ้นไปแล้วก็ที่พี่น้องเราหัวแตกก็ไปส่งเปาโลพวกเราก็อ่านั่งคันเนี้ยกลับไปสถานีตำรวจพหล ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ วันนั้นรู้สึกว่ามีอาจารย์มา ไม่กล้าหาญก็อวยพรผมจำไม่ได้นะแต่ก็นั่งรออยู่นานฝ่าแกจะมาประจะมามาประกันพวกเราอะนะเพราะว่ามันมีพกพาอาวุธด้วยวันนั้น ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประทับใจนะฮะซึ่งจากวันนั้นมาวันนี้ผมก็ ยังไม่เข้าใจนะว่าวันนั้นมันเป็นวันอะไรของโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์ซึ่ง มันมัน มันมีเด็กที่ไปเยอะนะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีประชาชื่นพี่ๆที่ชื่นก็ไปด้วยในวันนั้น ก็หลังจากนั้นก็มีคำถามเพื่อนๆพวกเราพวกเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันกีฬาสีไทยวิจิตรศิลป์นะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะก็จำได้ดีจำได้ดีว่าอยู่ปีสามสิบหกแน่นอนเพราะว่าวันนั้นเป็นหลังเหตุการณ์นะผมโดนโกนหัวพวกเราที่ไปในวันนั้นทั้งหมดอ่ะทุกคนที่ลงบันทึกประจำวันก็โดนโกนหัวหมด นะฮะก็เอ่อเป็น เป็นเป็นครั้งหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของพวกเรานะฮะก็ยอมรับว่าหนึ่งสองเก้า สนุกสนานกันดีนะฮะ แล้วก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นในหนึ่งสองเก้ายังมีหลายเหตุการณ์นะฮะที่สนุกสนุกแล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับมาเล่าแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะคอนเสิร์ตลอยฟ้านะฮะก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็พี่น้องแฟนเพจทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะรวมถึงเครดิตภาพสวยๆจากสมาคมศิษย์เก่าช่างกลบุรณพลนะฮะแล้วก็ ฝากถึงน้องๆนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่ที่รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเล่าในรั้วช่างกลของผมเนี่ยมีเจตนาชมเพื่อความสนุกสนานเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโชว์หรือมาอวด ว่าเออสมัยหนึ่งเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่เจตนาลมของผมเลยคือผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเล่าเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำแข่งกับใครเพราะว่าเราทำเพื่อต้องการหวนรำลึกคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆของผมกับเพื่อนๆสมัยที่เคยเรียนนะฮะแล้วก็เหตุการณ์เหล่าๆต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงและเวลาหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นนะฮะซึ่งช่วงนั้นเราก็ใช้ว่าเราเด็กช่างกลก็คือเราเป็นเด็กๆอ่ะมันไม่ใช่ผู้ใหญ่นะฮะก็ เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ว่าน้องๆ ที่ยังเรียนอยู่เนี่ยรับฟังหรือดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูเพื่อความสนุก ความสาระ บันเทิงมากกว่านะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เท่หรือดีหรอกเพราะว่ามันนานในในยุคนั้นต้องยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้พวกเรานะแล้วก็รัฐบาล รวมถึงผู้ใหญ่หลายๆคนช่วงนั้นก็อาจจะ แข่งขันกันทำมาหากินนะฮะเรื่องเรื่องที่จะ หากิจกรรมอะไรให้พวกเราวัยรุ่นในยุคนั้นก็คงอาจจะน้อยเราก็คือรวมกลุ่มกันไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ที่มันอาจจะผิดในช่วงนั้นนะฮะก็ก็ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันที่อยากจะบอกไว้นะฮะส่วนส่วน ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกแน่มันเป็นเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำของพวกเราแล้วก็ ที่อยู่ในความประทับใจนะในในไมตรีของเพื่อนฝูงในยุคนั้นนะของพี่ๆน้องๆของเราในการที่ไม่ทิ้งกันและก็สุขทุกข์ร่วมกันมานะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อมาเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ